วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ อาจารย์หมอเขียวได้นำทีมพี่น้องกองทัพธรรม ปรับบังเกอร์ หรือกระสอบทราย เพิ่มเติมหลังจากที่ได้ขนกระสอบทรายลงจากรถบรรทุกหกล้อไว้ของคืนวันที่ แปด เพราะกระสอบทรายทำให้ทางเดินแคบในบริเวณนั้น จึงได้ไปช่วยกันปรับแต่งกระสอบทราย เสร็จภายใน สิบนาฬิกาโดยประมาณ ทำให้สะดวกต่อการเดินมากขึ้น สิบนาฬิกาสามสิบนาที โรงบุญกองทัพธรรมวันนี้ เป็นการแจกโรงบุญวันสุดท้ายของทีมบวรลานนาอโศก ช่วงเช้ามีเมนูข้าวผัดไก่ทอดเทอริยากิ ช่วงเย็นมีก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เหลือง หมี่ขาว และอาหารอีกมากมาย สิบสี่นาฬิกา มีกิจกรรมการนำผ้าฟ้าขาวมาเย็บต่อกัน เพื่อนำมาบังระหว่างเต็นท์ เป็นที่กันฝน บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีทั้งผู้ที่มาร่วมชุมนุมมาร่วมทำด้วย สิบห้านาฬิกา กิจกรรมร่วมกันเขียนป้ายในวันนี้ มีประชาชนมาร่วมด้วย เป็นการได้สานพลังกัน แล้วพบกันใหม่ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ